สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel สำหรับคลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่สองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะคะ แบบสิบหกชุดนะคะ เป็นทางเลือกใหม่นะคะ เผื่อท่านผู้ชมบางท่านจะชอบแนวทางของสูตรแบบนี้นะคะ มีตัวเลขให้ทั้งหมดนะสิบหกชุดนะคะ มาตรงทุกงวดเลยนะคะ เป็นระยะสั้นๆนะคะ ท่านผู้ชมลองดูนะ เป็นสูตรนะสิบหกชุดตรงนะคะท่านผู้ชมตามที่อาจารย์จะวางไว้ให้นี่เลยนะคะสิบหกชุดนะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตวาง หลักสิบล่างนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ ที่ทำมาให้ทั้งหมดนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก นะคะ ในตัวสูตรที่ใช้หมื่นบวกที่สองคงที่นะคะ อาจารย์จะให้ดูนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ จะได้ตัวดับหลักสิบล่างเป็นเลขหกนะคะ ทั้งหมดระยะ สามสิบสาม งวดรวดนะคะ ยังยังไม่หลุดนะคะ ให้ดูก่อนเนาะ เผื่อ ไม่เจอหลักสิบล่างนะคะ ก็ จะได้คิดว่า เออ มัน มันติดเขาเรียกดับชนเด่นนะคะ จะได้ระวังไว้หน่อยนะคะ ว่า เออ จะ จะทุ่มเทหรือว่าจะเอาพอประมาณนะคะ ถึงงวดที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็ยังยังอยู่นะคะ ที่ ห้าแปด นี่ก็ยังดับที่เลขหกนะคะ ทุกตัวเลขที่อาจารย์ทำให้นี่คือบวกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม นะคะ ก็ดับอยู่ดีนะ อ่ะ ตามนี้เลยเนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดูที่อาจารย์ตั้งใจจะวางให้นะคะ ก็คือ ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอพับหน่อยนะคะ เพื่อการสไลด์ที่ง่ายขึ้นนะ มาเริ่มดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดที่ออก สี่เจ็ด นะคะ เอ่อ ในสูตรที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นหลักสิบก็ได้นะคะ ได้ศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ออกมาที่ สี่ เจ็ด หลักสิบนะคะ ได้เลขสี่นะ ระหว่างคู่ไปเลยนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ ได้เท่าไหร่ก็บวกไปที่สามนะ สาม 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 นี่ก็ได้เป็น เอ่อ สี่ บวกสามเป็นเจ็ด บวกสามเป็นศูนย์ และศูนย์บวกสามได้สาม ก็ออกมาที่ เอ่อ สี่ เจ็ด หลักหน่วยเราต้องการแค่เลขเจ็ดนะคะ ดูแค่หลักหน่วยพอ อ่า ตรงนี้คือเลขเจ็ดแบบนี้นะคะ เป็นงวดที่หนึ่งนะ ต่อมางวดที่สองเลยนะคะ งวดที่สองได้เก้าหลักสิบนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสามนะคะตัวสุดท้ายนี่บวกสองนะ ออกมาที่เก้าสองนี้ใช่ไหมคะก็ออกตรงนี้ได้เก้า ส่วนสองห้าแปดหนึ่งนี่นะคะที่เป็นหลักหน่วย ก็จะมีเลขสอง แบบนี้นะคะอาจารย์ทำคู่มาให้แล้วระหว่างสิบกับหน่วยนะคะ ถ้าเกิดงวดที่เราจะใช้นี้สูตรไหนเข้าเราจะได้ตามเฉพาะสูตรหรือว่าหลักสิบเข้าหรือว่าหลักหน่วยเข้าหรือว่าพร้อมใจกันเข้าสำหรับงวดที่เราจะใช้จริงนี่นะคะ อันนี้เก้าสองนะคะหลักเลขสองอันนี้หลักสิบก็เลขเก้านะ ต่อมางวดที่สามเลยเนาะ หลักสิบเจ็ดแปดเก้านะคะบวกสองเป็นสิบเอ็ดนี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งออกมาที่แปดศูนย์จะมีหลักเลขแปดอยู่นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ออกมาที่แปดศูนย์ก็เลขศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็จะใส่สีที่เป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยให้นะ ต่อมางวดที่สี่เลยนะคะ งวดที่สี่ก็คือสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเนี่ยออกมาห้าห้าก็จะมีเลขห้าอยู่นะคะ ส่วนหลักหน่วยได้สองบวกสามเป็นห้าห้าบวกสามเป็นแปดและ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดออกห้าห้าก็หลักหน่วยก็เลขห้านะจะมีทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะแต่ถ้าเราทำเป็น ครบนะคะท่านผู้ชมถ้ามีแบบนี้ถ้ามันออกมาห้าห้านี่เราก็จะไม่ค่อยจะมาเบิ้ลให้นะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะจับตัวที่ เอ่อมีอยู่ก็จับไขว้กันนะคะก็จะขาดตกบกพร่องไปเรื่องการตัวเบิ้ลนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรปักหลักแบบนี้เรามองเห็นชัดเจนนะคะถ้าห้าห้าแบบนี้นะคะ ห้าหลักสิบนะแล้วก็ห้าหลักหน่วย นี่ค่ะ ต่อมางวดที่ห้าเลยเนาะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดและแปดบวกสองเป็นสิบเนี่ยออกมาที่เจ็ดสามก็จะมี เลขเจ็ดอยู่นะคะส่วนหลักหน่วยก็ศูนย์บวกสาม สามบวกสามเป็นหกและหกบวกสามเป็นเก้าออกเจ็ดสามก็เลขสามนะคะ ตามนี้เลยนะ สามที่อยู่หน่วยแล้วก็เจ็ดนะคะที่อยู่สิบ ต่อมางวดที่หกนะคะ ห้านะคะบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกสองเป็นเก้าออกมาที่ เก้าเก้านะคะเราก็หาหลักสิบก่อนนะคะเลขเก้า ส่วนหลักหน่วยเราได้หกนะหกบวกสามเป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกสามเป็นห้าออกเก้าเก้านี่ก็ หาหลักหน่วยที่เป็นเลขเก้าก็จะเจอเหมือนงวดที่สี่เลยนะคะ จะ มีเลขเก้ารองรับอยู่ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย สูตรนี้ก็ดีนะคะท่านผู้ชม สิบก็น้อยลงไปจากที่อาจารย์วางให้เป็นสามสิบหกชุดตรงนั่นนะคะอันนี้เป็นสิบหกชุดนะคะ สิบหกชุดตรงต่อมานะคะงวดที่ออกเจ็ดหนึ่งเลยเนาะ หลักสิบเราได้ที่สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดออกมาที่เจ็ดหนึ่งนี่ค่ะ ส่วนหลักหน่วยก็แปดบวกสามเป็นเออห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดและหนึ่งบวกสามเป็นสี่ออกเจ็ดหนึ่ง ดูดูแนวตัวเลขและอาจารย์ว่าน่าจะเดินต่อนะสำหรับงวดนี้แต่ไม่ทราบว่าเป็นตัวไหนเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบสี่หลักนะมันก็น่าจะเดินระยะค่อนข้างยาวน่าจะไปถึงประมาณ สิบสาม สิบสี่ งวดนะคะ อันนี้เป็นงวดที่แปดแล้วนะ เออหลักสิบ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่และสี่บวกสองเป็นหก หกนะคะออกมาที่หก หกห้านะ อันนี้จะเป็นของงวดที่แล้วนะคะหกห้า แล้วส่วนตัวหลักหน่วยนะคะได้หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองและสองบวกสามเป็นห้าก็ ที่หกห้านะคะ ตรงนี้เลยเนาะ ค่ะ อ่าต่อมาจะเป็นงวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขนะคะก็ได้ตามนี้เลยค่ะก็คือ เอ่อ ตัวที่เป็นหลักสิบนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งและหนึ่งบวกสองเป็นสามนี่ค่ะเราก็จะรอผลอยู่นะคะว่า เออวันที่สิบหกนี้นะคะจะมีตัวเลขของหลักสิบล่าง เก้าศูนย์หนึ่งสามหรือเปล่านะคะส่วนหลักหน่วยล่างเลขที่ศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกและหกบวกสามเป็นเก้านะคะมันจะมีเลขซ้ำๆกันนะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะมีเบิ้ลมีอะไรได้ในลักษณะแบบนี้นะคะของวันที่สิบหก เดี๋ยวเราลองมาเคลียร์สูตรกันก่อนนะคะ เรามาดูที่ สูตรหลักสิบก่อนนะหลักสิบ จะใช้หลักร้อยนะคะหลักหลักร้อยเลขศูนย์ใช่ไหมศูนย์หนึ่งเก้าเราก็เอาเลขศูนย์มาคูณกับสี่ ศูนย์คูณสี่ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะศูนย์คูณสี่จะได้ศูนย์นะคะอันนี้จะเป็นงวดที่เก้านะ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์แล้วก็เอาบวกกับหน่วยบนได้เก้า ก็เท่ากับนะคะเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งและหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามนี่ตามนี้นะคะ แล้วก็ทำการบวก เก้า อันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายนี้บวกที่สองนะคะก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองที่อาจารย์มาทำไว้ให้ตรงนี้นะคะเก้าศูนย์ หนึ่งสามนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสามเหมือนกันนะคะ เอาต่อมาฝั่งทางนี้นะคะ แป๊บนะคะ อืมนี่นะแบ่งครึ่งก่อน ก็มาแกะของ งวดที่เก้านะของปักหลักหน่วยนะ ไว้ในนี้นะคะเก้า ตัวแรกคือแสนนะคะบวกกับสิบบนแล้วก็หน่วยล่าง แสนแปด สิบบนหนึ่งหน่วยล่างห้า แสนเลขแปด บวกกับสิบบน เลขหนึ่ง หน่วยล่างเลขห้า แล้วก็อย่าลืมนะคะบวกหกคงที่ ตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้คงที่นะแล้วเราก็จะเท่ากับ ใส่สีให้หน่อยมีคงที่อยู่ตรงนี้นะ ทำการบวกนะคะเริ่มตัวนี้นะตัวที่เลขแปดนี่แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหกก็เป็นสิบนะตัวแรกเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกสามก็เป็นหกแล้วหกบวกสามก็ได้เก้านะคะบวกตามนี้นะคะ ได้ศูนย์ สาม หก เก้าจะเป็นหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ สาม หกแล้วก็เก้านะคะก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะของรอผล เอ่อ ตามจริงแล้วสูตรทุกสูตรไม่ไม่จำเป็นจะต้องเดินมาด้วยกันเลยนะคะเอ่อเราก็ลองมาวัดดวงดูนะคะว่าสำหรับ งวดที่เก้าเนี่ยค่ะจะเดินต่อไหมระหว่างสองสูตรนี้ซึ่งมีตัวเลขถึงสี่ตัวนะคะแล้วก็ เราทำมานี่ก็เดินมาทุกงวดนะคะ ทีนี้เราเอา งวดที่เก้านี่ค่ะมาทำการไขว้กันนะคะเพื่อเห็นตัวเลขชัดเจนขึ้นนะก็มาตามนี้เลยนะคะอาจารย์ก็จะไขว้ให้นะคะคือสิบหกชุดตรงอยู่ตรงนี้เลยเนาะ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะสิบหกชุด นี่ค่ะ ในสิบหกชุดนี้ก็จัดการไขว้นะคะ หลักสิบที่เป็นเลขเก้าศูนย์หนึ่งสามใช่ไหมแล้วก็หลักหน่วยที่เป็นศูนย์ สามหกแล้วก็เก้าอ่า ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์สามหกเก้าเอาถูกต้องนะคะพอไขว้กันแล้วมันก็จะ เอ่อมีทั้งหมดสิบหกชุดนี้จะมีเก้าศูนย์เก้าสามเก้าหกแล้วก็เก้าเก้านะคะเห็นเห็นเนาะต่อมาก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้า สามศูนย์สามสามสามหกแล้วก็สามเก้านะคะอ่าใครชอบตัวเลขไหนที่อยู่ในใจก็ตามนั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เอ่อถ้าทั้งหมดนี่นะเราทำใจให้เป็นกลางๆนะคะเอาเพียงแค่แต้มนะเข้ามาดึงนะคะแต้มที่เด่นนะอาจารย์ทำให้อ่ะระยะประมาณ สามสูตรใช่ไหมคะชน ชน เอ่อมันชนสามตัวนะคะคือเก้า เก้าศูนย์สองนะ เก้าศูนย์สอง ส่วน เอ่อแต้มล่างอีกประมาณสองสูตรมันจะชนเก้าแปดสี่นะคะ เก้าศูนย์สองกับเก้าแปดสี่แล้วทั้งหมดห้าสูตรนะมันจะเด่นที่สุดคือแต้มเก้านะคะใช่ไหม แล้วก็เอาที่ตัวเด่นอย่าง เออ สามสูตรเก้าศูนย์สองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอีกสองสูตรนั้นรวมเป็นห้านะสองสูตรก็จะเป็นเก้า เอ่อแปดสี่อ่าตามนี้นะคะเขียนแบบนี้เนาะเนี่ยเก้าศูนย์สองกับเก้าแปดสี่ถ้าทั้งหมดห้าสูตรมายืนต่อกันนะคะก็จะมีเลขเก้าที่ชนนะคะเนี่ยเลขเก้าที่อาจารย์เขียนว่าเด่นเก้าตรงนี้นะ เด่นแต้มเก้าแล้วก็ตัวสำรองทั้งหมดเลยค่ะศูนย์ สอง แปด สี่มาไว้เป็นตัวสำรองคือเราคัดทั้งหมดเลยนะคะ เผื่อแต้มเด่นไม่มานะจะมาแต้มรองระยะห้า เอ่อห้าห้าสูตรนะ ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นระยะยาวด้วยนะคะที่อาจารย์คัดเลือกมานี้แต้มจะยังไม่หลุดนะคะ ส่วนดับนะคะท่านผู้ชม ดับหรือว่าตัวมายากนั่นเองนะคะก็จะ มี ตัวเลขห้านะคะ คือดับสายแข็งแล้วก็เลขหนึ่งนี่ก็คือดับจระเข้ฟาดหางนะคะมีทั้งสองอันนี้ถ้าเกิดเรา ทำตัวเด่นของเราได้ชนกับตัวดับให้เลือกเด่นนะคะไม่ต้องตัดทิ้งนะให้เลือกเป็นเด่นแบบนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวเราตัดทิ้งเวลามันมาแล้วเราก็เสียใจใช่ไหมคะเราไม่ตัดแต่เพียงเรารู้ว่าเออมันเป็นแบบนี้นะ อ่าชอบชอบก็จัดไปนะ นี่อาจารย์จะใส่สีตัวแต้มให้นะคะแต้มเก้านี่เห็นชัดขึ้นนะคะแล้วก็สำรอง สำรองก็ศูนย์ สอง แปด สี่นี่เลยเนาะเห็นเลยนะศูนย์ สอง แปด สี่ชัดๆไปเลยนะคะแล้วก็ดับสองตัวนี้นะอ่า ห้ากับหนึ่งนะคะทีเรามาเช็คตัวแรกเลยตัวแรกเนี่ยเป็น ที่ผ่านมาทั้งหมดคือเข้าตรงนะคะอันนี้ก็คือจะต้องเป็นตรงด้วยนะคะ เก้าศูนย์นะคะแต้มเก้าไปมาเจอที่แต้มเด่นนี่เลยนะคะอาจารย์ก็ใส่สีส้มให้เลยนะคะเก้าศูนย์ตัวแรกต่อมาเก้าสามเป็นสิบสองเป็นแต้มสำรองนะคะส่วนเก้าหกนะคะแต้มห้าไม่มีนะคะ อ่าถือว่าเราเราผ่านการดูไปแล้วเราก็ตัดออกไปแบบนี้นะคะแล้วก็เก้าเก้านี่เป็นแต้มแปดนะคะแต้มสำรองแต่มันเพิ่งออกไปสองสามงวดที่ผ่านมานะคะเออพอเก้าเก้าแล้วก็มาเจ็ดหนึ่งนะมาหกห้าใช่ไหมอ่าก็ ผ่านไปก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวที่เก้าเก้าเนี่ยนะคะมันได้แต้มก็จริงอยู่แต่มันเพิ่งออกไปคงไม่มาซ้ำเนาะถ้าเกิดมาเก้าเก้าสูตรอื่นๆที่เราทำได้หลายหลากหลายสูตรก็จะหลุดไปด้วยนะคะต่อมาศูนย์ศูนย์นะโอ้คงไม่ ยังไม่เคยออกเลยนะคะท่านผู้ชมไม่เลขแบบนี้ก็ค่อนข้างมายากด้วยเนาะอ่ะถ้าเกิดเราจะคัดออกไปก็ได้นะคะแล้วศูนย์สามแต้มสามจะไม่มีในทั้งหมดห้าสูตรนี่เลยนะคะอ่ะศูนย์สามก็ไม่สวยนะศูนย์หกก็ไม่มีในแต้มนะคะ ส่วนศูนย์เก้านะคะก็จะเป็นแต้มเก้าเหมือนกันจะเป็นตัวกลับของตรงนี้นะคะเพราะว่าอ้าวเราชอบเก้าศูนย์มันอาจออกศูนย์เก้าก็ได้อันนี้ก็สองตัวนี้นะคะแต้มเก้าก็ จัดไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม สองตัวนี้เลย ตัวนี้นะกับตัวนี้ เออถ้าปักหลักสิบเราเด่นเก้าอ่ะเผื่อมันจะ กลับลำอะไรมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะเราก็เคยทำแบบมา มาตัวบางทีทำได้ศูนย์หกออกศูนย์เก้าบางทีทำได้ศูนย์เก้าออกศูนย์หกอะไรลักษณะแบบนี้ก็เคยเจอมานะสำหรับช่องอาจารย์นะคะ ต่อมาหนึ่งศูนย์เลยเนาะหนึ่งศูนย์ก็คือแต้มหนึ่งนะแต้มไม่ไม่มีนะคะแล้วก็เอ่อดับสายแข็งด้วยนะเออดับจระเข้ฟาดหางด้วยนะคะแล้วมันไม่มีในแต้มด้วยหนึ่งศูนย์นี่อาจารย์ก็ว่าไม่น่าจะสวยนะสำหรับใจอาจารย์นะคะ เลขหนึ่งศูนย์นี่ก็เคยออกนะคะสำหรับสองตัวล่างเคยเคยออกมาแต่ก็เออน่าจะเป็นของปีที่แล้วเนาะหนึ่งสามนะแต้มสี่นะคะมีแต้มสำรองอยู่นี่ค่ะหนึ่งสามก็เป็นเลขมายากเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้ออกด้วยนะหนึ่งสามก็ยังไม่ในสูตรเก้าศูนย์หนึ่งพารวยนั้นก็ยังไม่มานะคะตัวนี้แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งหก เป็นแต้มเจ็ดเนาะไม่มีนะคะ หนึ่งเก้าแต้มศูนย์มีแต้มสำรองนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ใส่สีไว้ตรงนี้ให้นะอ่ะต่อไปสามศูนย์แต้มสามไม่มีนะคะ แล้วก็สามสามแต้มหกอ่ะตัวเบิ้ลนะคะสามสามนี่ไม่มีในแต้มส่วนสามหกนะคะท่านผู้ชมแต้มเก้าก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าก็ใครชอบก็จัดได้มันได้แต้มเขาเรียกอะไรคะเออแต้มเด่นเลยนะคะแต้มเก้าตัวเดียวเนี่ยสามหกหกสามแบบแต่ถ้ามันมามันต้องมาตรงนะคะเป็นสามหกเลยนะคะสามหกเลยนะ แล้วก็สามเก้านะคะตัวนี้สามเก้าเป็นเอ่อสิบสองเนาะนี่ค่ะเป็นแต้มสำรองนี่อาจารย์ก็นำสูตรสองตัวล่างเป็นชุดทางเลือกใหม่นะคะแบบสิบหกชุดตรงมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะลองลดลง ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะอ่าลองดูนะคะ วันที่เดี๋ยวดูแถวๆนี้ก็ได้นะ มันไม่ ตัวสูตรนี้เราก็ทำมาด้วยกันแล้วเนาะไม่ต้องดูก็ได้ใช่ไหมคะดูแค่ตรงนี้แล้วกันดูตัวเลขสำคัญนะคะเผื่อใครจะไปหยิบจับลอตเตอรี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครชอบตัวไหนก็ลองไปหยิบหยิบจับจับอยู่น่าจะยัง สำหรับงวดนี้อาจารย์ว่าเลขก็ไม่มีอะไรตัวเลขไหนน่าดังนะคะแล้วก็เรียบเรียบง่ายๆแทบแทบทุกตัวเลยนะคะเอ่อพอหาได้อยู่นะคะใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะคะ อาอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ